สวัสดีครับนี่คือรายการ ถกบ้าปัญหาโลกแตกกับผมกาเล็กซี่ผู้ดำเนินรายการ ส่วนคนที่นั่งข้างๆผมก็คือคุณจักรวาลผู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ สวัสดีครับคุณจักรวาล
สวัสดีครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับปัญหาจากทางบ้านนะครับจากคุณตุ๊ตู่นะครับเขียนจดหมายมาหาเรานะครับว่า ถ้าคุณจักรวาลได้เป็นนายก คุณจะทำยังไง
ถ้าผมได้เป็นนายก อันดับแรกคือผมจะลาออก
ลาออกเลยเหรอครับ
ใช่ไม่รู้จะอยู่ทำขี้เกลืออะไรแล้ว
ตอนนี้คนก็ไล่ท่านออกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่คุณพูดถึงผมหรือพูดถึงใครครับเนี่ย
พูดถึงคุณเลยครับพูดถึงคุณครับ
ถ้าพูดถึงผม ผมก็บริหารบ้านเมืองได้ปกติ ไม่เป็นปัญหา ประชาชนยังรักผมอยู่ อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้คือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อะไรจริง
ปัญหาโควิดตอนนี้ท่านจักรวาล มีแนวทางหรือวางแนวทางอะไรไว้ยังไงบ้างครับ
ไม่เป็นปัญหาเราควบคุมได้ ตอนนี้ยังควบคุมได้อยู่
ควบคุมอะไรครับ
ควบคุมไม่ให้คนที่ติดเชื้อออกจากบ้านไงให้นอนตายอยู่ที่บ้านรออยู่ที่บ้านเราควบคุมได้หมดแล้วตอนนี้ เราควบคุมได้หมดแล้ว
แล้ว เรื่องของวัคซีนล่ะครับเรื่องของวัคซีนเมื่อไหร่จะมาครับ
อ้าวก็กำลังมาไง คุณไม่รู้หรือตอนนี้วัคซีนกำลังมา
เอ้ามาแล้วเหรอครับมายังไงครับ
โอ้เกวียนไง
เกวียนอะไรครับ
เอ้า ก็ส่งมาทางเกวียนตอนนี้ควายกำลังลำเลียงเกวียนเนี่ยที่ทุกวัคซีนน่ะกำลังทุกมาเข้าใจไหม มันอาจจะช้าหน่อยโอ้ แล้วเร่ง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  ผมก็จัดการทุกอย่างแล้ว รอหน่อยดีครับรอหน่อยดีครับ
ก็ว่าทำไมวัคซีนถึงมาเมืองไทยช้าโอ้มันเป็นอย่างที่คุณจักรวาลว่านี่เอง
ตอนนี้มันเดือดร้อนทุกคน ผมก็กำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำยังไงกันต่อ
นี่ประเทศไทยเรายังใช้เกวียนอยู่อีกเหรอครับ
ก็ต้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆเราเป็นคนไทยด้วยกันใจเย็นๆเอ้ารอไม่ได้ใช่ไหมรอไม่ได้ก็
นี่ประเทศไทยเรายังใช้เกวียนอยู่อีกเหรอครับคุณจักรวาล ท่านนาย กจักรวาล
ตายไปก่อนได้เลย
เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ฟังคำตอบจาก ท่านนายกจักรวาลนะครับนะก็ได้มาตอบแล้วจากคุณตุ๊ตู่ที่ได้ส่งคำถามมายังรายการนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เกร็ดความรู้ต่างๆจากคุณจักรวาลกันด้วยนะครับนะก็หวังว่าสาระความรู้ที่ก็น่าจะมีมากพอแล้ว ไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ